ครับ สวัสดีครับ วันนี้ ทางเรานะครับ บริษัท isac Engineering นะครับ มีความ ยินดีนะครับ จะมาแนะนำสินค้านะครับ เป็น ระบบบันทึกเสียงสนทนาทางโทรศัพท์นะครับสำหรับโทรศัพท์ระบบ IP Phone นะครับ ครับก่อนอื่นนะครับ เราต้องเท้าความก่อนนะครับว่าระบบบันทึกเสียง สนทนาทางโทรศัพท์นะครับ มีกี่ รูปแบบนะครับ และแบบใดบ้างนะครับครับ กับระบบบันทึกเสียงสนทนาทางโทรศัพท์นะครับ ในปัจจุบันนะครับ มีทั้งหมดด้วยกันนะครับสามรูปแบบนะครับ ครับสำหรับรูปแบบที่หนึ่งนะครับ คือระบบที่เป็น อนาล็อกนะครับ ก็คือใช้บันทึกเสียงสนทนาสำหรับ หัวเครื่องระบบอนาล็อกนะครับ รุ่นนี้นะครับ ครับตัวนี้จะทำการ แท็บสายหรือว่าพ่วงสายสัญญาณนะครับ ที่เป็นหัวต่อแบบ อาร์ เจ สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งระบบอนาล็อกจะใช้ สายทองแดงสองเส้นนะครับ ครับ เมื่อมีการเชื่อมต่อนะครับ ตามรูปนะครับ ก็จะสามารถบันทึกเสียงสนทนาได้นะครับ ครับสำหรับโทรศัพท์ระบบอนาล็อกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับมาดูใน รูปแบบที่สองนะครับ ก็คือ โทรศัพท์ที่เป็นระบบดิจิตัลนะครับ ก็คือ เครื่องรุ่นนี้นะครับ ครับสำหรับโทรศัพท์ระบบดิจิตัลนี่นะครับ ก็จะใช้ หัวต่อแบบ อาร์ เจ สิบเอ็ด เช่นเดียวกันนะครับ แต่ สายทองแดงที่ใช้นะครับ อาจจะเป็นสองเส้น หรือว่าสี่เส้น แล้วแต่รุ่นนะครับ ตู้นะครับที่ เราใช้งานนะครับ ครับสำหรับ ระบบบันทึกเสียงสำหรับเครื่องที่เป็นดิจิตอลนี่นะครับ จะต้องใช้การ์ดเฉพาะนะครับ ถึงจะ ทำการบันทึกเสียงได้นะครับ ครับแต่ทางบริษัทเราก็มีจำหน่ายเช่นเดียวกันนะครับ ตามรูปนะครับ จะเป็นตัว ขยายสัญญาณนะครับ โดยเราจับที่ หูฟังนะครับของเครื่องครับ ก็จะทำการ บันทึกเสียงได้เช่นเดียวกันนะครับ ครับมาดูกันในแบบสุดท้ายนะครับ ซึ่งเป็น แบบ IP Phone นะครับ ก็จะเป็นแบบที่สามนะครับ ก็คือ เป็นหัวเครื่อง แบบนี้นะครับ ครับ หัวเครื่องแบบนี้นะครับ จะเป็นหัวเครื่อง IP Phone นะครับ การต่อนะครับ ก็จะใช้สายแลนแบบ อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับ ต่อเข้าที่พอร์ตนี้นะครับ ครับ การบันทึกสำหรับเครื่อง IP Phone นะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน สาม รูปแบบนะครับ ก็คือแบบแรกนะครับ เป็นการบันทึกจาก ไอ พี ของเครื่องโทรศัพท์นะครับ ครับ แบบที่สองนะครับ เป็นการบันทึกจาก SIP trunk หรือว่าสายนอกนะครับ ครับ และแบบสุดท้ายนะครับสำหรับตู้สาขา เอ็น อี ซี นะครับ จะเป็นการบันทึกจาก ไอ พี ของตู้สาขานะครับ ก็คือการเป็นเป็นการบันทึกระบบนะครับ ของตู้สาขานะครับ ก็คือสายภายในที่อยู่ภายในตู้สาขาทั้งหมดนะครับ ที่เป็น ไอ พี นะครับ ก็จะทำการบันทึกทั้งหมดนะครับ ครับ ครับในวันนี้นะครับก็จะมีตัวอย่างนะครับ เสียงที่ทำการบันทึกไว้นะครับ ครับให้ทดลองฟังดูนะครับ คุณภาพของเสียงนะครับ ครับเชิญรับฟังได้เลยครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับร้าน isac ที่ซีคอนอยู่ชั้นไหนอะครับ
อยู่ชั้นสามค่ะ โซนไอทีห้องไอทีสามสิบเจ็ด
ครับ ถ้านั่งรถไฟฟ้ามาลงสถานีไหนครับ
สถานีภาษีเจริญค่ะ ทางออกสอง
ครับ ขอบคุณครับ ครับสำหรับเสียงที่บันทึกไว้นะครับ ก็จะมีคุณภาพเสียงประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าชัดเจนทีเดียวนะครับ กับท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อเซลล์ที่ดูแลนะครับ หรือว่าติดต่อทางกระทู้ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ ครับ วันนี้ทางเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ